ต่อเลยดีกว่าครับทุกคนได้มาแล้วเราก็ต้องเปิดให้คุ้มครับทุกคนมาเปิดแลปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยไปงั้นแหละอุ้ย เชี่ยอย่างเอาทุกคนมาเดี๋ยวเราเปิดอีกกล่องหนึ่ง โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่พี่นะผมพี่เบต้านะผมซึ่งตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้อยู่ในเซิร์ฟ After Day นะครับผมเป็นเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟ ออกแนวแบบ อ่าพี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าดูครับทุกคนดูภายในตัวเซิร์ฟมันออกเหมือนกับการเอาชีวิตรอดนะครับนี่นี่นี่ไงนี่ไง Welcome to After Day ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มันเป็นโลกแห่งผู้ติดเชื้อที่ต้องเอาชีวิตรอดขอให้สนุกกับการเล่นในเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้ครับมันเป็นเหมือนเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับผมนี่ครับทุกคนมันจะมีแบบ เมืองสีน้ำเงินเป็นเมืองทั่วๆไปสามารถฟาร์มของได้แต่มีแต่ไม่มีบอสเกิดไอ้พวกนี้ครับทุกคนโอเค อ่าก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูการติดตั้งตัวเกมกันก่อนนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันมีตัวเกมของเขานะครับผมไปงั้นเราไปดูวิธีการติดตั้งกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งตัวเกมกันก่อนนะครับผมซึ่งขั้นตอนในการติดตั้งตัวเกมนะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้ก่อนครับผมเราจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมตรงนี้ครับผมสมัครสมาชิก แล้วก็ให้ทุกคนกรอกชื่อผู้เล่นก็คือกรอกชื่อที่ทุกคนจะใช้ในเกมนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ใส่อีเมลของทุกคนไปเลยครับผมซึ่งขั้นตอนนี้พี่ได้ทำการสมัคร เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตล็อกอินแป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโดยในหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับผมจะมีอยู่ด้วยกันหลายโซนเลยครับทุกคนตรงนี้จะเป็นหน้าหลักแล้วก็แบบโซนร้านค้าโซนเติมเงินโซนเติม item code เป็นแบบเหมือนกับว่าให้กรอกโค้ดเพื่อรับไอเทมอ่ะทุกคนโอเคมาซึ่งในโซนต่างๆตรงนี้อันนี้เติมเงินจะมีทั้งธนาคาร True Money Wallet True Money แล้วก็เอ่ออันนี้พี่ไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูโซนร้านค้าดีกว่าครับทุกคนมันมีอะไรบ้างเอ่ยอ๋อมันจะมีพวกแบบ เซตอะไรพวกนี้ครับทุกคนในเกมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมกันดีกว่านะครับทุกคนให้ทุกคนกดที่ดาวน์โหลดครับผมอ่าพอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันจะเด้งมาตรงของ Google Drive นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเลยครับทุกคน จึ๊บอ่าดาวน์โหลดต่อไป โอเคครับผมมันก็จะได้มาอย่างนี้นะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด run ครับผม โอเคพอมาส่วนของหน้าตรงนี้นะครับผมมันจะถามว่าอยากให้สร้าง ตัว shortcut เนี่ยหรือว่าแบบไว้หน้าเดสก์ท็อปหรือเปล่าของพี่จะให้สร้างไว้นะครับผมเพื่อเวลากดเข้าเล่นเนี่ยสะดวกนะครับผมกด next มานะครับผมให้กดต่อไปเลยครับ ปึ๊บโอเคครับผมมันจะทำการลงไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับผมซึ่งตอนขั้นตอนเนี้ยมันจะมีการถามอยู่ด้วยว่าอยากให้เราลงไว้ไดรฟ์ไหนถ้าสมมติไดรฟ์ C ของทุกคนเต็มก็สามารถ เปลี่ยนได้ครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ของพี่มันไม่ขึ้นไม่รู้ทำไม โอเคกด finish ครับผม โอเคเรียบร้อยครับทุกคน เรามาดูในส่วนของการเข้าเซิร์ฟกันดีกว่าครับทุกคนให้ทุกคน ใส่ชื่อกับ password ที่สมัครไปเมื่อสักครู่ครับทุกคนให้มากรอกตรงนี้เลยครับผม นี่อ่าของพี่ชื่อพี่ใช้ชื่อนี้ อ่าพี่ใช้ชื่อนี้แล้วก็รหัสผ่านก็ใส่ไปครับทุกคนโอเคเมื่อทำการใส่ชื่อกับรหัสเสร็จแล้วทุกคนให้ทุกคนกด login เลยครับผมและมันก็จะทำการ run เกมให้ครับผมโอเคครับทุกคนเมื่อเรากด login นะครับผมมันก็จะเด้งมาหน้าเกมอย่างนี้เลยครับทุกคนหลังจากนี้ครับผมให้ทุกคนกด play เลยครับผมมันจะทำการเข้าเซิร์ฟให้ทุกคนเองครับผมงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูภายในตัวเซิร์ฟกันต่อดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับผมหลังจากไปดูวิธีการติดตั้งแล้วนะครับผมมาเราจะพามาดูภายในเซิร์ฟกันนะครับทุกคน อันนี้กฎของเซิร์ฟไหนขอดูกฎของเซิร์ฟหน่อยสิ ผู้เล่นมีแต่ต่อต้านท้าทายไม่เคารพทีมงานผู้เล่นไม่สามารถ ผู้เล่นไม่ให้ความเคารพต่อทีมงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรพวกนี้โทษ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโทษต่างๆมันเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนก็มาอ่านกันได้นะครับผม แล้วก็แนะนำผู้เล่นใหม่ชึบ โลกแห่งผู้ติดเชื้อไวรัสทำให้กลายเป็นซอมบี้จึงต้องเอาชีวิตรอดกันวิธีการเอาชีวิตรอดเพื่อรับมือจากภัยร้ายต่างๆลง ลงเมืองฟาร์มของยิงบอสขายของคำสั่งทำ market ตั้งทีมพิทักษ์โลกของตัวเอง ยิงคนกันอย่างเมามัน พี วี พี จบข่าวที่เหลือหาประสบการณ์ในเกมครับผมก็ประมาณนั้นโอเคมาทุกคนเรามาดูภายในเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่าครับทุกคนซึ่ง ตรงนี้มีอะไรบ้างรับของทุกสามนาทีไหนรับยังไงอะอ๋อนี่ครับทุกคนชึบ ชึบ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 โอเคไหนพี่ขอรับมาก่อน อืมของในตัวพี่เนี่ยมันเป็นของที่แอดเซิร์ฟเวอร์นี้เอามาให้พี่แบบรีวิวให้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดกันให้ดูอีกทีนะครับผมมา ไหนดูซิมีอะไรบ้างมันเป็นปืนแล้วก็พวกอาหารอะไรพวกนี้มั้งครับทุกคนโอเคมาทุกคนอันนี้มีอะไรมีแบบไม้กระบองเหรอแล้วก็มีปืนปืนไหนยิงได้ไหมยิงยังไงอ่ะ เฮ้ยนี่ครับทุกคนยิงได้เฮ้ยเจ๋งว่ะแป๊บนึงเพิ่มเสียงก่อน อืมอ่ะสักร้อยไปเลยไหนลองฟังเสียงสิ เฮ้ยก็ใช้ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเพิ่มเสียงนิดนึงดีกว่า โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเอ้ยมาตรงนี้ให้หมดก่อนดีกว่าไหนตรงนี้มีอะไรบ้างรับของฟรีผู้เล่นใหม่ได้หนึ่งครั้งชึบ โอ้นี่ไงทุกคนของเฮ้ยก็มีปืนมีอะไรเยอะแยะเลย ชึบไอ้พวก magazine พี่จะเก็บไว้อีกสล็อตหนึ่งแล้วกันเนาะเอาไว้ด้านบนอันนี้อะไรรับของฟรีทุกหนึ่งวันชึบ กล่องของผู้เล่นไหนลองคลิกอุ้ยสกาครับทุกคนปืนสกาอันนี้พี่รู้จักอยู่ แล้วก็มีกระสุนให้เฮ้ยของเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคนไหนขอฟังเสียงปืนสกาหน่อยสิ เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคนเซิร์ฟนี้โคตรเจ๋งเลยโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูในโซนรับของฟรีสำหรับผู้เล่นทุกคน อันนี้จะเป็นโซนของฟรีนะครับทุกคนไหนดูซิโซนของฟรีมีอะไรบ้างเงินหนึ่งร้อยบาทรับฟรีทุกๆสามสิบนาทีนะครับผมไหนปุ๊บ มันยังไงอะอยู่แล้วนะครับปุ๊บปุ๊บอะไรอะมันไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงนี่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 มันต้องมาฝั่งนี้ครับทุกคนฝั่งฝั่งนั้นน่าจะใช่อ๋อเป็นเป็นของพรีเมียม เออแล้วเออเราต้องมาเอาฝั่งนี้ครับทุกคนโดยวิธีการได้เงินครับทุกคนมันมันจะมีเงินอย่างนี้ใช่ไหมคลิกขวาครับอ่ามันจะเข้าแล้วตอนนี้พี่มีเงินอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ เฮ้ยอะไรอะท็อปอ๋อโอเคอันนี้อะไรอะรับเงินห้าร้อยทุกๆหนึ่งชั่วโมง อ้าว อะไรอะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ะทุกคนมางั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่าครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราไปดูโซนอื่นเรามาเปิดกล่องไอ้พวกนี้กันดีกว่าครับทุกคน นี่ที่แบบ แอดให้มา อันนี้ กระเป๋าเหรอ กระเป๋าทำอะไรได้ กระเป๋าไม่รู้สิเดี๋ยวไป ไหนดูซิไหนลองใส่ของพวกนี้หน่อยชึบชึบ เฮ้ยอย่างเท่อย่างเฟี้ยวเลยทุกคนดูดิ โอเคมาเดี๋ยวเราเอาเงินเก็บก่อนดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค มาเรามาดูส่วนของกล่องกันดีกว่าครับทุกคนคลิกขวาเพื่อใช้ฟึบอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ปืนอะไรอ่ะ คุณไม่สามารถถือปืนหลักเกินหนึ่งกระบอกได้เอ้าฉันก็ถืออ๋อ โอเคโอเคโอเคเก็ตละ งั้นเดี๋ยวพี่เก็บพวกไอเนี้ย ไว้ในล็อกเกอร์ก่อนดีกว่ามันมีล็อกเกอร์ด้วยทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่เก็บปืนในพวกนี้ไปก่อนดีกว่ากระสุนลูกกระสุนวีอยู่ไหนนะ มันได้มาหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่แน่ใจ เฮ้ย เจ๋งว่ะทุกคน โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งมาเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องอื่นกันบ้างดีกว่าทุกคน อะไรทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะ อ๋ออย่างนี้ไงอย่างนี้อย่างนี้อ่าเปิดได้ละ อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ เป็นปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะทุกคน อันนี้อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ เอ้ยปืนเดิมครับทุกคนปืนเดิมปืนเดิมโอเคมางั้นเดี๋ยวเราเก็บปืนในพวกนี้ไว้ในล็อกเกอร์ก่อนดีกว่า เก็บเก็บของไว้เก็บของไว้ มางั้นเราเปิดกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนได้มาแล้วเราก็ต้องเปิดให้คุ้มครับทุกคนมาเปิดแล้วปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยไปงั้นแหละอุ้ย เชี่ยอย่างเอาทุกคนมาเดี๋ยวเราเปิดอีกกล่องนึง จึ๊บ มาเปิดจึ๊บพี่จะลุ้นไปกับทุกๆคนเลยอันนี้เป็นกระเป๋าเวลซีหรือเปล่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นกระเป๋านะครับทุกคน อ่าใช่กระเป๋าโอ้โหกระเป๋าเบ้อเร่อเลยทุกคนดูดิพี่กระเป๋าอย่างใหญ่โอเคมาทุกคน เราเปิดกล่อง ชึบกล่องนี้มีอะไรเฮ้ย อันนี้ปืนปกติ อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเหมือนกันนะอ่าใช่ใช่ใช่เหมือนกันแต่พี่ใส่นี้ดีกว่าอ่ะอีกกล่องนึงฟึบหูเป็นเหมือนแบบของหน่วยสวัสดเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยพี่ใส่หมวกนี้ดีกว่าอันนี้เท่อันนี้เท่ อันนี้แบบ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวครับทุกคนพี่เป็นตำรวจพี่เป็นตำรวจบอกเลยอันนี้อะไรอะ ลูกกระสุนนี่เป็นลูกกระสุนแล้วก็ นี่อะไรอะ อ๋อเป็นอาหาร เอ็ม อาร์ อี อ๋อ เป็นของทหารครับทุกคนเฮ้ยเซิร์ฟนี้มันออกแนวทหารนะครับทุกคนบอกเลยเฮ้ยอย่างเจ๋ง อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไว้เพิ่มเลือดโอ้ยเจ๋ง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 งั้นพี่จะใช้ปืน เอาเป็นว่าพี่เอาปืนสกามาใช้ดีกว่านะครับทุกคนไหนสกาอยู่ไหนละอ่านี่ปืนสกาโอเคเราลองไปดูในโซนต่างๆกันต่อดีกว่าครับทุกคน อ่าตรงนี้มันมีกิจกรรมอยู่นะครับทุกคนนี่เติมเงินครบ สามพัน บาทได้ชิปืนโคตรสวยทุกคน หมดเขตวันที่สิบเดือนสี่ครับทุกคนซึ่งวันที่พี่อัดอยู่เนี่ยมันเป็นเดือนสามก็คือเดือนหน้าครับทุกคน อ่าเดือนหน้าหมดเลยเดือนนะครบเติมเงินครบ หนึ่งพัน บาทได้ปืนอย่างยาวหุ้ย โหกลาดกลาดแน่นอนงานนี้พี่บอกเลยอ๋อเนี่ยห้าร้อยหนึ่งพันสามพันเอ้ยมันมีข้อมูลบอสด้วยครับทุกคน อะไรอ่ะ อ๋อมันคืออัตรา drop ครับทุกคนนี่ไงไอ้กล่องพวกนี้ที่พี่เปิดไปเมื่อกี้มันจะได้จากบอสครับทุกคน นี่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 มันได้จากบอสพี่ถ้าพี่ จำไม่ผิดนะเนี่ยสีมันคล้ายๆกันเลยทุกคนเฮ้ยสวยอยู่นะโมเดลเขาทำดีนะครับทุกคน ถ้าแบบข้อมูลพี่ผิดพลาดตรงไหนพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนโอเคมาทุกคนเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันดีกว่าครับทุกคน ตรงนี้จะมีเหมือนกับว่าแลกปืนนะครับทุกคนก็คือเหมือนกับว่าเนี่ย มีแบบให้แลกปืนด้วย ตรงนี้มาตรงนี้เศษผ้าแลกของเหมือนเป็นเศษผ้าของซอมบี้อะทุกคนมันสามารถเอามาแลกปืนได้ ตรงนี้ขายยา ขายยาอะไรรวมไม่ได้อ๋อแบบ อะไรอะ อ๋อแบบ เฮ้ยเดี๋ยวลองสักอันดีกว่าทุกคนชึบไหนรวมได้ไหมก็รวมได้นี่ อะไรอะ รวมไม่ได้คืออะไรไม่รู้อะทุกคนช่างมันเถอะ แลกปืน bug ก็คือในเซิร์ฟนี้ทุกคนถ้าหากมันมีปืน bug หรืออะไรเนี่ยเนี่ยสมมติอ่ะสมมติปืนในนี้ของพี่อ่ะมัน bug ใช่ไหมพี่ก็สามารถเอามาแลกได้แต่ว่าพอเราแลกแล้วเนี่ยทุกคนมันจะมีอ่ะทุกคนลองดูตรงนี้นะมันบอกว่าสร้างความเสียหายสามสิบห้าใช่ไหมทุกคนเมื่อเราแลกเนี่ยมันจะลดลงไปครับทุกคนนี่ทุกปืนเลยมันจะลดลงไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเราเอามาซ่อมเนาะมันก็ต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่างครับทุกคนตรงนี้มีรับซื้อปืนด้วยฮะเดี๋ยวรับอ๋อใช่นี่ไงมันเหมือนกับว่าเอาปืนเนี่ยมาแลกได้ทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่เอาปืนบางปืนพี่มาแลกดีกว่าที่ได้เมื่อกี้มันน่าจะเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะได้เอามาแลกเป็นแบบร้อยหนึ่งอ่ะได้สักร้อยหนึ่งอ่ะโอเคส่วนตรงนี้แลกของพรีเมียม แลกปืนนู่นนี่นั่นแลกอาหาร ชึบชึบชึบเยอะแยะเลยทุกคน มาเรามาดูส่วนของตรงนี้ดีกว่าตู้ตรงเนี้ยพี่รู้สึก ว้าวมากเลยทุกคนดูตรงนี้นะแบบตรงนี้มันรับซื้อยาใช่ไหม นี่มัน ซื้อยาตรงนี้ซื้อกระสุนปืนนี่ทุกคนซื้อกระสุนปืนซื้อชุดเกราะนี่ครับชุดเกราะโคตรแบบโคตรเท่เฮ้ยอันนี้สวยอยู่นะ อันนี้เป็นอาวุธระยะประชิดครับทุกคนไหนมีอะไรบ้าง คาตานะขอละกัน นี่โคตรเท่ปานอัศนีรูปแบบที่หนึ่งนี่โคตรเท่เป็นหน่วยสวัสดิ์ที่โคตรเท่เลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยตรงนี้อุ้ยทุกคนดูดิ ชุดไอรอนแมนอุ้ยชุดแนวสงกรานต์เฮ้ยโคตรเท่ครับทุกคนฟรี quest ผู้เล่นใหม่ อะไร quest ผู้เล่นใหม่มีอะไรอ่ะ อันนี้ อ๋อตรงนี้เป็นโซนรับ quest ครับทุกคนตรงนี้เป็น quest แลกแลกอาหารเหรอไหนแลกอาหารหน่อยสิครับลุง ท่อนไม้เอามาแลกอาหารได้ ไหนเรามาดูจุด trade เฮ้ยเซิร์ฟนี้ดีนะทุกคนมันมีจุดให้แลกของด้วยอ่ะ ซึ่งถ้าพี่จำไม่ผิดนะตรงเนี้ยมันจะมีการเตือนด้วยว่าแบบ นี่ไงนี่ไง กรุณามีคนกลางหรืออัดคลิปไว้ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติเรามีปัญหาครับทุกคน เราสามารถแจ้งแอดมินใน Discord ได้ครับทุกคนหรือว่าเราทักไปในแฟนเพจของเขาได้นี่ทุกคนพี่ชอบระบบเขานะเหมือนว่าเข้ามาแล้วเหยียบตรงเนี้ย feature page อะ เนี่ยสมมติแบบเราต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราต้องทำการแลกอะเราต้องแลกของกันอะ สมมุติพี่จะบิดใช่ไหมพี่จะบิดแล้วมันมีคนยืนอยู่ตรงนี้อีกคนนึงอะมันก็ออกไม่ได้ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมขนาดพี่ยืนแค่คนเดียวเนี่ยก็ออกไปไม่ได้อะ โคตรดีทุกคนระบบอะ แบบมันกันได้ก็ ดีอยู่นะอะไรจุดวาร์ปพรีเมียม จุดวาร์ป พี วี พี ไหนพรีเมียมพี่ไป พี วี พี ได้ไหมวาร์ป safe zone ไม่ได้อะโอเค มันเหมือนแบบ อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนจุดพรีเมียมอ่ะอันนี้จุดวาร์ปน่าจะเป็นจุดวาร์ปของ ปกตินะทุกคนตรงนี้เป็นจุดวาร์ป พี วี พี พี วี พี ได้ด้วยหรอ อันนี้เป็นจุดฟาร์มใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราลองไปจุดฟาร์มกันดีกว่าครับทุกคน วาร์ป safe zone งั้นเราไป อืมไปตรงนี้เลยดีกว่าครับทุกคนตรงนั้นอะไรอ่ะตรงนั้นอะไรอ่ะบอสเหรอหรืออะไรอ่ะ ซอมบี้อ๋อนี่ไงเออยิงมันยิงมันครับทุกคน ชึบชึบตรงนี้อะไรอ่ะสวยจัง เอ๊ะกิน มาซอมบี้แล้วไงอ่ะซอมบี้เหรอมาดิมาดิมามา มาดิ ไหนไหนไหน สักตัวดิสักตัวสักตัว มาดิมามาอืมอืม มันมันมันมากเลยทุกคนถ้ายิงกับเพื่อนนะพี่ว่ามันเว้ยทุกคนสมมติอ่ะเหมือนพี่เล่นวาโลใช่ไหมยิงในวาโลไม่ได้เราก็มายิงในเซิร์ฟ After Day ได้ครับทุกคนบอกเลยนี่ตัวกระจาย บอกเลยเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนบอกเลยว่า เปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับพี่มากเลยนะเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟแบบนี้มาก่อนครับทุกคน ก็คือแบบพอมาเจอเซิร์ฟนี้คือพี่ว้าวเลยอะ ปึ๊บปึ๊บเออ มันมันมัน เหมือนยิงคนในวาโลเลยแต่นี่อยู่ใน Minecraft เฮ้ยอะไรอะ คุณได้รับ โอ้มันมีกล่องด้วยทุกคนเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยปืนปืนนี้ปืนนี้ลั่นลั่นดีจัดอะ เฮ้ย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 ซอมบี้อยู่ไหนซอมบี้อยากอยากใช้ปืนนี้อยากใช้ปืนนี้กระสุนกระสุนอะไรใช้กระสุนอะไรอ๋อไม่ใช่นี้ พี เก้าสิบ เอ็ม ต้องซื้อสินะ โอเค ได้เลย ซอมบี้อยู่ไหน อยากเจอซอมบี้อีกอะทุกคน ดูทรงไม่มีแล้วอะทุกคนแถวนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ spawn กันดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ After Day นะครับผม ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้ก็ดูใต้ description ได้เลยนะครับทุกคน ส่วนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามนะครับผมเกี่ยวกับเซิร์ฟ After Day เซิร์ฟนี้นะครับผม ก็สามารถถามใน Discord หรือว่าทักไปใน Facebook Fanpage ของทางเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับทุกคน ก็ใครที่อยากมาเล่นนะครับผมก็มาได้นะครับผม ซึ่งเซิร์ฟนี้พี่รู้สึกว่าตายของตกมั้งครับทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้สนุกแน่นอนครับทุกคนชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ไปแล้วครับทุกคนพี่ขออนุญาตไปยิงต่อนะครับ ทุกคนไหนไหนไหน ใครมันเฟี้ยวกับพี่ ก็ต้องโดนลูกโม่งยิงนะครับ ทุกคนนั่นน่ะไอตัวนั้นอ่ะมาดิ ขอยิงหน่อย อืมตายตัวกระจาย ไปละทุกคนไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย